เราเปิดกระบวนการศึกษาเราล้าหลังมาก นะครับ เปรียบเทียบกับและเด็กรุ่น Gen Y เนี่ยก็จะเป็นเด็กที่เกิดมากับเทคโนโลยี แต่เด็กรุ่น Gen Z เนี่ยก็เกิดมาจากเป็นยุคดิจิทัล แต่ว่าผู้ปกครองวันนี้เนี่ย ก็เป็นยุคส่วนใหญ่แล้วเป็น baby boomer คิดว่าทำงานอย่างเดียวแล้วรวย แต่ว่าวันนี้มันมีเทคโนโลยีมีเป็นยุคดิจิทัลเป็นยุคที่ โลกมันเปลี่ยนไปเยอะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราไม่สามารถให้เด็กเห็นอนาคตได้เนี่ย เด็กเขาก็ต้อง เรียกร้องหาอนาคตที่ดีของเขา นะครับอันนี้ผมมองตรงนี้นะ ผมไม่มองการเมืองผมมองเรื่องของส่วนใหญ่แล้วผมมองการเมืองเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ ครับเพราะผมจะมองเรื่องของ ความเป็นอยู่ ของคนความก้าวหน้าในชีวิตของคนเป็นเรื่องสำคัญนะ
ครับ ขอบคุณมากครับคุณ พริมรดาครับ เปิดไมค์คุยกับท่านดรได้เลยครับ
สวัสดีค่ะคุณทักษิณแล้วก็ moderator ทุกท่านนะคะค่ะดิฉันชื่อปิมดานะคะหรือชื่อเล่นชื่อมินนะคะพอดีว่ามินมีโอกาสได้ฝึกงานที่ทำเนียบรัฐบาลใน ยุครัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์นะคะเป็นนิสิตนักศึกษาคนเดียวที่ได้ฝึกงานในช่วงนั้นที่เป็น crisis political crisis นะคะแล้วก็ได้เห็นห้องสมุดของทำเนียบรัฐบาลแล้วก็อ่านหนังสือเล่มที่สนใจในห้องสมุดทำเนียบรัฐบาลนะคะทราบมาจากว่าคุณทักษิณเนี่ยได้มีการแชร์หนังสือดีๆกับรัฐมนตรีต่างๆทุกครั้งที่มีการประชุมทุกวันอังคารนะคะซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะคะแล้วก็อันนี้จะมานึกถึงเกี่ยวโยงกับเรื่อง MIT Media Lab แล้วก็ One Laptop Per Child ที่ท่านทักษิณได้พูดเมื่อสักครู่นี้นะคะก็เลยอยากจะถามท่านทักษิณและท่านจตุรนต์ฉาย
โหลโหลโหลโจโจ้สวัสดีครับ ช่องวิกเตอร์วิกเตอร์ข่าวอะไรเราแรงทะลุนรกนะครับ เมื่อวานนี้นะ เกิดความฮือฮาในโลกของ Clubhouse นะฮะ เมื่อ มีบุคคล ดัง แล้วก็มีชื่อเสียงในแวดวงการเมืองอย่างอดีตนายกรัฐมนตรี ดรทักษิณชินวัตรนะฮะ เข้ามาร่วมพูดคุยนะฮะ ในห้องที่ชื่อว่าไทยรักไทยใครเกิดทันมาทางนี้ ตรงนี้กลายเป็นกระแสเลยนะฮะ คนหาอินไว้กันเพียบให้หาขอกันใหญ่เลย เพราะว่าอยากจะเข้าไปร่วมฟังห้องเนี่ยแน่นอนว่าเต็มฮะ 7,000 คน แล้วก็ส่งผลให้มีห้องอื่นๆเกิดขึ้นมา แล้วก็ถ่ายทอดเสียงต่อๆกันไปอีก 5-6 ห้องนะฮะ คนอยากรู้แนวคิดของดรทักษิณ คนอยากจะสอบถาม คนอยากจะได้พูดคุยแบบ เรียกว่า Exclusive ในคำถามหลายๆเรื่องที่อยากจะรับทราบว่ามีความคิดเห็นยังไง โดยเฉพาะเรื่องที่ การเมืองเนี่ยมีความร้อนแรงอย่างในปัจจุบันนี้นะฮะ ดร.ทักษิณเนี่ยเข้ามาด้วยการใช้ชื่อว่า โทนี่นะโทนี่ ซึ่งแกก็บอกว่ามันมีนัยยะก็คือเมื่อก่อนเนี่ยไปเรียนต่างประเทศไงเรียนปริญญาเอกแล้ว อาจารย์เนี่ยเป็นฝรั่งเขาเรียกทักษิณไม่ถนัดเขาเรียกโทนี่อารมณ์ในคล้ายโน้ตอุดมอ่ะคือคนเอเชียไปอยู่ที่ต่างประเทศหรือฝรั่งเขาเรียกชื่อคนเอเชียไม่ได้เขาก็มักจะนึกถึงโทนี่อ่ะ โทนี่จาหรือเปล่าตรงนี้ก็เคลียร์จบไปนะฮะหลักๆเนี่ยการพูดของดร.ทักษิณจะพูดถึงเรื่อง การศึกษาวิสัยทัศน์ แล้วก็ การทำงานที่ในอดีตเนี่ยเคยดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้วก็หัวหน้าพรรคไทยรักไทยมีการสอบถามจากบุคคลที่อยู่ในห้อง Clubhouse มีคนดังเยอะแยะนะฮะไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองนะฮะนายจตุรนต์ฉายแสงมี นายแพทย์สุรพงษ์สืบวงลีมีนักข่าวชื่อดังอาทิถาปณีเอียดศรีชัยแล้วก็มีนักข่าวหรือ journalist หลายๆช่องดังนะฮะเข้าไปร่วมพูดคุยมากมายตรงนี้คือบุคคลที่ได้รับการอินไว้นะฮะถือว่ามีความพิเศษที่ได้เข้าไปอยู่ในห้องหลัก หลักๆการพูดของท่านเนี่ยจะตอบเกี่ยวกับวิสัยทัศน์การศึกษาแล้วก็การทำงานเนาะที่อย่างที่บอกไป แล้วก็ จะ พูดเป็นแนวคิดมากกว่าว่าจะตอบคำถามคนน่ะอย่างอาทิเรื่องของแบบการแก้ปัญหาการศึกษาที่ท่านก็บอกว่า ควรจะ การศึกษาเนี่ยมันมีข้อจำกัดในประเทศไทยอะนะเพราะว่ามันมีกฎหมายนำทำให้มีข้อจำกัดหลายๆอย่าง แนวคิดที่ว่าแก้จนนะที่ท่านแนะนำว่าควรจะแก้ยังไง แต่พอยต์หลักอะมันอยู่ที่เรื่อง ม็อบ มีการตั้งคำถามมีการถามในห้องนั่นแหละว่า รู้สึกยังไงกับม็อบในวันนี้ถ้าเป็นตัวเองเขาบอกว่าควรจะพูดคุยกัน ควรจะพูดคุยหาทางออกกันอะไรอย่างเงี้ยไม่ควรจะ ถือตัวเองเป็นใหญ่แล้วก็มาชนกันแบบนี้ เรื่องรัฐธรรมนูญ ดร.ทักษิณบอกว่า รัฐธรรมนูญเนี่ยมันควรจะ ม็อบเนี่ยควรจะไปจี้เรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญให้มันเป็นแบบประชาธิปไตยมากกว่าซึ่งท่านก็ยกรัฐธรรมนูญปี 40 หรืออะไรนี่แหละที่ท่านบอกว่าเป็นฉบับที่สมัยท่านดำรงตำแหน่งอยู่อ่ะใช้ฉบับนั้นแล้วมันจะไม่เกิดปัญหาทางการเมืองนะ หลักๆเนี่ยตอบกลางๆมากขนาดมีคนถามว่า นายกประยุทธ์เนี่ย เอานโยบาย30 บาทรักษาทุกโรคไปเคลมว่าเป็นของตัวเองอ่ะ ท่านยังไม่ตอบเลยให้อาจจะมีคนตอบอีกคนนะครับนายแพทย์อะไรไม่รู้ที่เคยเป็นทำงานร่วมกับนายกทักษิณน่ะท่านเขาขึ้นไมค์มา2คน ประเด็นสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็เรื่องสถาบัน เลี่ยงนะฮะเลี่ยงไม่ตอบท่านก็บอกว่าโอเคมันควรจะมีสถาบันควรจะดำรงอยู่ไว้ส่วนเรียกร้องก็ไปเรียกร้องกันเรื่องของ อย่างที่บอกอะแก้รัฐธรรมนูญดีกว่านะ ท่านบอกว่า สถาบันควรจะดำรงอยู่ไว้ แล้วก็อีกข้อหนึ่งที่เป็นข้อที่โดนถามแล้วก็ถึงกับเงียบกันทั้งห้องก็คือเรื่องของกรือเซะนะฮะ นายกทักษิณบอกว่าจำไม่ได้แล้วกรือเซะเนี่ยถ้าจะให้ย้อนกันเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงของนายกทักษิณเนาะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ภาคใต้ แล้วก็มีผู้เสียชีวิต เยอะนะครับจากการปะทะกันซึ่งแน่นอนว่ารัฐบาลของนายกทักษิณในช่วงนั้นเนี่ยต้องรับผิดชอบการกระทำที่เกิดขึ้นถึงขั้นที่มีการบอกว่าเป็นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นะซึ่งก็นั่นแหละมีคนตายเยอะแล้วก็มีการเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งทางเรื่องของ ชายแดนใต้น่ะเรื่องการแบ่งพื้นที่เรื่องของการวางระเบิดคือมันซับซ้อนนะมีการ ตรงนี้ท่านนายกทักษิณไม่ตอบนะครับแล้วก็ได้มีการขยายความเพิ่มจากนายแพทย์ที่ขึ้นมาตอบแทนว่ามันเป็นเรื่องที่ซับซ้อนนะ แล้วมีคนเขาท้วงว่าท่านนายกทักษิณบอกว่าจำไม่ได้เนี่ย ทำไมถึงจำไม่ได้ตอบแบบนี้เลี่ยงนี่นา ภาพรวมที่ผมฟังนะผมฟังครบเลยแหละ ก็ หลักๆเนี่ย มันเหมือนการพูดคุย ทอล์กที่ประชาชนทั่วไปเนี่ย มีโอกาสที่จะได้สอบถามเรื่องราวต่างๆกับนายกทักษิณโดยตรง หลายคนเนี่ยคาดหวังว่าจะได้คำตอบที่ดุดันดุเดือด นะ หลายคนต้องการความสะใจในการตอบคำถามซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะ หลายๆคนเนี่ยโดยเฉพาะเด็กเยาวชนรุ่นใหม่เนี่ยค่อนข้างจะคาดหวังในแนวทางการตอบที่มี Impact มากกว่านี้ แต่ว่าหลายคนเนี่ยที่เป็นคนที่ติดตามการเมืองมาเขาบอกว่าไม่ผิดคาดหรอกที่จะตอบแบบนี้ ตรงนั้นก็ต้องไปตีความกันเอาเองว่าเขามองว่านายกทักษิณวันนี้เนี่ย ไม่ได้ ตอบอะไรที่แบบ ดุเดือดดุดันแล้วอ่ะคือจะออกแนวแบบ จะพูดว่าเป็น consult ไม่ผิดนะเหมือนเป็น consult สายสุภาพ เราต้องพูดคุยกันเราต้องแก้ปัญหาไปด้วยกันแล้วก็ พอพูดถึง นายกประยุทธ์หรือว่ารัฐบาลทหารเนี่ยก็ ไม่ได้ต่อว่าหรือตำหนิอะไรมากนะ นั่นแหละฮะทั้งหมดมันก็เป็นภาพรวมของห้อง Clubhouse เมื่อวานเมื่อคืนนี้ที่ได้รับความนิยมอย่างสูงแล้วก็หลายคนเนี่ยอยากจะย้อนฟังกันว่า ใจความหลักๆแล้วก็รายละเอียดปลีกย่อยเนี่ยที่พูดคุยกันเนี่ย มันออกมาในรูปแบบไหนทำให้เกิดแรงกระเพื่อมในสังคมการเมืองได้หรือไม่ผมบอกเลยว่ามันเป็นการพูดคุยที่ค่อนข้างที่จะ ผมสรุปให้ตรงนี้นะสปอยเล็กๆก็เป็นการพูดคุยที่ค่อนข้างจะเรียบง่ายแล้วก็ มีความ ปกป้องการพูดที่ไม่ให้กระทบกับวงกว้างอยู่พอสมควรเลยนะ ก็ตรงนี้ลองไปหาฟังภาพรวมเต็มๆกันได้นะครับผมมีส่วนหนึ่งเล็กๆมาเริ่มให้ฟังก็ใครที่เห็นยังไงกับ Clubhouse เมื่อคืนที่ผ่านมาใครมีโอกาสได้เข้าไปหรือว่าใครฟังย้อนหลังแล้วรู้สึกยังไงกับการตอบคำถามของอดีตนายกทักษิณชินวัตร ก็คอมเมนต์ด้านล่างนี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับไปทำงานก่อนแล้วครับสวัสดีครับ ข้ามถนนอย่างนี้ จอดขวาง ตัดหน้า ไปทำงานสาย เสียงดังชิบหาย
คุณที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับ ข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชม ทุกวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนะครับ